มาแล้ว โย่ สวัสดีครับผมวันนี้เรามากระพงป่าใช่ไหมครับรน
กระพงวังธรรมชาติ
กระพงวังธรรมชาติเอานี่ออกหน่อย
โย่
โย่ เป็นไง ผมให้คำรณจองให้คำรณช่วยบอกดิว่าแมตช์นี้มันยังไงวะ
มันนี้มันตื่นเต้นตั้งแต่เช้าอ่ะว่ามันจะกินไหม
อ๋อ <laughs> ไม่ค่าคันเลยเท่าไหร่วะ
ค่าคัน300 บาท
โอ้โห
แบตซ้ำ
ทำไมถูกจังอ๋อแมตช์ปั๊ม
แบตซ้ำ
อ๋อ ใครครับใครจัดครับเนี่ย
นาเทพ
นาเทพจัดนะฮะที่ไหนครับนี่
แถว วัด
โอ้
แสมขาว
สมัยขาวโอเคเดี๋ยวมาดูกันไปครับ เดี๋ยว ลักษณะบ่อเป็นผืนผ้าครับยาวมากครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆเลยครับ คือระยะตีก็ นิดเดียวครับไม่น่าเกิน20 เมตร มาลักษณะบ่อไม่รู้ครับเดี๋ยวไปลองวัดกันดู ครับมาดูวันนี้กระพงป่านะฮะอันนี้คือเป็นเหมือนกับเขาปล่อยเชื้อไว้ก็คือปล่อยลูกปลาไว้ แล้วให้มันโตเองในบ่อ นะครับ แล้วเขาก็มีการวางไอ้โง่ดักกุ้งจับหอยอะไรไปเงี้ยวางอย่างนี้ แต่กระพงก็จะโตเองคำลนมาลองตีครับ บอกปลาเนื้ออร่อยมาก ผมจะรอได้ไงครับพอดีเขา จองไว้2ที่ผมก็เลยมาด้วย ส่วนใหญ่อะฮะผมไม่เคยได้จองเองครับอาศัยเพื่อนลนตลอด อันนี้ต้องขอบคุณเขาจริงๆเอาครับเดี๋ยววันนี้มาตามดูว่า มันจะดีไหมหรือยังไง ไปลุยกันครับ อย่างที่ใช้วันนี้ก็ ปลายางกับตระกูลลิฟเฟตครับปลาวังมันขาดไม่ได้อยู่แล้ว นะฮะตอนเช้าก็เน้นเป้าใหญ่ไว้ก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวมาลุยกัน นี่ก็กัดยับนะฮะกัดยับ ผมใช้ตลอด เจ้าของเหยื่อเขาหมานครับ ไม่ใช้ได้ไง ส่วนใหญ่ผมใช้เป็นกัดยับ ไซส์ใหญ่นะครับเพราะผมต้องการเป้าใหญ่ๆ เป็นปลาวังฮะเป้าใหญ่ๆ ลุยกัน ไม่รู้จะออกหมูหรือจ่าปลาวังอย่างนี้มันไม่ใช่บุฟเฟ่ไงที่รู้ว่ามีปลาเยอะหรือไม่เยอะอันนี้ก็ วัดดวงครับ มาวังเนี้ยวัดดวงตลอดปลาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้บ่อโคตรยาว ครับ หวยจะออกที่เราหรือเปล่า เริ่มแล้วครับ เริ่มเลย
ตีแล้ว
ฮะลองเก็บไปพูด ไม่มีเลยครับ เดี๋ยวเอาพิงตลิ่ง
เอาหัวแปะฝั่งไว้พี่เอาหัวแปะฝั่งไว้ ค่อยๆเล่นครับ นี่วางกดก่อน
หวานแล้วหวานแล้ว
สายสวยโอ้โห ของผมปลาบิ่มเลยอ่ะ
โจ แล้วครับ มีโคมอีกไหม
ได้ไหมครับ
ได้ครับเกาะเต็มแล้ว โอ้โห สวย มาแล้วครับตัวแรก เรื่องผมเห็นกุ้งกระโดดไงผมก็เลยนั่งแช่เลย
มันมีอยู่อะแต่มันยังไม่กัดปลาน่ะ
ฮะ
แล้วปลาไซก็สวยไงได้ตัวพยายามเอาให้อยู่เลยอ่ะ
ยังสวยๆนะครับตัวนี้
กัดอะไรครับ
กัดเหมือนกับลิฟต์เลตอะครับโดนไหม
กัดรัว
วันนี้รอดแล้วครับ กระพง ป่า ไม่คิดว่าจะรอดเย่ สวยๆครับไซส์นี้ โลหน่อยๆ กัดดีนัก ยูเว่ เจอเหยื่ออาจีเข้าไปจบ เป็นหัวจิ๊กอาจีครับ แล้วก็ด้วยเหยื่อโอชาอันนอ ยูเว่ก็มา แผนจากกระพงเป็นปลาเล็กแล้ว ครับใช้เหยื่ออาจิครับ หัวจิก2 กรัม เพื่อน
เฮ้ย
ยูเว่มาแล้วนี่ คำลนหลายตัวแล้ว อันนี้อะไรนะปลา หมอเทศ เต็มปากเห็นว่า จับเลยอะไรหรอก
โอ้ย
กลัวอะไรวะ
ไม่ได้กลัวมันกลัว
กลัวเงี้ยงมัน
เงี้ยงมัน
หนามมันเยอะ
<laughs> วันนี้ไม่ดีเลยครับ ลมแรงได้ตัว ปลาแทบไม่กินเลยดีที่ได้แค่ตัวเดียว นี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับคลิปสั้นๆนะ ปลา1 ตัว คงวัง ได้ตัวเดียวเอง โอ้ย ครับ